พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 15 คำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขละเร้าโทสะ ลิ้นของคนมีปัญญายกย่องความรู้ แต่ปากของคนโง่เทความโง่ออกมา พระเนตรของพระยาเวห์อยู่ในทุกแห่งหน ทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดี ลิ้นที่ปลอบโยนเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ลิ้นตลบตะแลงทำให้จิตใจแตกสลาย คนโง่ดูหมิ่นคำสั่งสอนของบิดาตน แต่คนที่ใส่ใจคำตักเตือนเป็นคนสุขุม ในบ้านของคนชอบธรรมมีสมบัติมากมาย แต่รายได้ของคนอธรรมนำความลำบากมา ปากของคนมีปัญญากระจายความรู้ แต่ใจของคนโง่ไม่เป็นเช่นนั้น พระยาเวห์ทรงเกลียดชังเครื่องบูชาของคนอธรรม แต่ทรงปิติยินดีในคำอธิษฐานของคนเที่ยงธรรม พระยาเวห์ทรงเกลียดชังทางของคนอธรรม แต่พระองค์ทรงรักผู้ติดตามความชอบธรรม มีการตีสอนอย่างหนักสำหรับผู้ละทิ้งทางดี คนที่เกลียดคำตักเตือนก็จะตาย แดนคนตายและแดนพินาศปรากฏแจ้งต่อพระยาเวห์ ใจของมนุษย์จะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด คนที่ชอบเยาะเย้ยคนอื่น ไม่ชอบถูกตักเตือน เขาจะไม่ไปหาคนมีปัญญา ใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่น แต่เมื่อใจเศร้าหมองดวงจิตก็สลาย ใจของคนที่มีความเข้าใจก็แสวงหาความรู้ แต่ปากของคนโง่กินความโง่เป็นอาหาร วันทั้งสิ้นของคนที่ทุกข์ใจก็เลวร้าย แต่ใจร่าเริงมีงานเลี้ยงต่อเนื่องกัน มีทรัพย์น้อยแต่มีความยำเกรงพระยาเวห์ก็ดีกว่ามีทรัพย์มาก แต่มีความวิตกกังวลอยู่ด้วย กินผักเป็นอาหารในที่ที่มีความรัก ก็ดีกว่ากินเนื้อวัวอ้วน โดยมีความเกลียดชังอยู่ด้วย คนอารมณ์ร้อนเร้าให้เกิดการวิวาท แต่คนที่โกรธช้าก็ระงับการพิพาท ทางของคนเกลียดคร้านเต็มไปด้วยต้นหนาม แต่วิถีของคนเที่ยงธรรมเป็นทางราบ บุตรชายที่มีปัญญาทำให้บิดายินดี แต่คนโง่ดูหมิ่นมารดาของตน ความโง่เป็นความยินดีแก่ผู้ที่ขาดสามัญสำนึก แต่คนที่มีความเข้าใจจะดำเนินในทางซื่อตรง ปราศจากการปรึกษาหารือแผนงานก็ล้มเหลว แต่เมื่อมีผู้แนะนำจำนวนมาก แผนงานนั้นก็สำเร็จ คนที่มีคำตอบเหมาะๆในปากย่อมยินดี คำเดียวที่ถูกกาลเทศะก็ดีจริงๆ วิถีแห่งชีวิตนำคนฉลาดขึ้นเบื้องบน เพื่อเขาจะได้หลีกหนีจากแดนคนตายเบื้องล่าง พระยาเวห์ทรงรื้อถอนบ้านของคนเย่อหยิ่ง แต่ทรงให้อาณาเขตของหญิงม่ายคงอยู่เหมือนเดิม พระยาเวห์ทรงเกลียดชังความคิดของคนชั่ว แต่ถ้อยคำแช่มชื่นนั้นบริสุทธิ์ คนที่ตระกะหากำไรก็ทำให้ครอบครัวของตนลำบาก แต่คนที่เกลียดสินบนจะมีชีวิตอยู่ ใจของคนชอบธรรมรำพึงว่าจะตอบอย่างไร แต่ปากของคนอธรรมเทสิ่งชั่วร้ายออกมา พระยาเวห์ทรงอยู่ห่างไกลจากคนอธรรม แต่ทรงได้ยินคำอธิษฐานของคนชอบธรรม ความสว่างของตาทำให้ใจเปรมปรี และข่าวดีทำให้ร่างกายสดชื่น หูที่ฟังคำตักเตือนที่ให้ชีวิต จะอยู่ท่ามกลางคนมีปัญญา คนที่เพิกเฉยต่อคำสั่งสอนก็ดูหมิ่นตนเอง แต่คนที่สนใจคำตักเตือนก็ได้ความเข้าใจ ความยำเกรงพระยาเวห์จะสอนให้เกิดปัญญา และความถ่อมตัวมาก่อนเกียรติ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 26 เกียรติไม่คู่ควรกับคนโง่ ดังหิมะในฤดูร้อนและฝนในฤดูเกี่ยว นกกระจอกย่อมโผผิน และนกนางแอ่นย่อมโบยบินฉันใด คำแช่งสาปอย่างไม่สมควรย่อมไม่เกิดผลฉันนั้น แส้สำหรับม้า บังเหียนสำหรับลา และไม้เรียวสำหรับหลังคนโง่ อย่าตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เกรงว่าเจ้าจะเป็นเหมือนเขา จงตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เกรงว่าเขาจะคิดว่าตัวเองมีปัญญา ผู้ที่ส่งข่าวไปด้วยมือของคนโง่ ก็เหมือนตัดเท้าทั้งสองข้างออกและดื่มความรุนแรง สุภาษิตที่อยู่ในปากของคนโง่ ก็เหมือนขาของคนพิการที่ห้อยอยู่อย่างไร้ประโยชน์ ผู้ที่ให้เกียรติคนโง่ ก็เหมือนคนที่มัดก้อนหินไว้กับสลิง สุภาษิตที่อยู่ในปากของคนโง่ ก็เหมือนต้นหนามอยู่ในมือของคนขี้เมา ผู้ที่จ้างคนโง่หรือคนที่ผ่านมา ก็เหมือนนักธนูที่ยิงทุกคน คนโง่ก็ทำความโง่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เหมือนสุนัขที่กลับไปหาสิ่งที่มันสำรอกออกมา เจ้าเห็นคนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญาหรือ ยังมีความหวังในคนโง่มากกว่าในเขา คนเกลียดคร้านพูดว่า มีราชสิงห์อยู่ที่ถนน มีสิงโตอยู่ที่ลานเมือง ประตูหันไปมาด้วยบานพับของมันฉันใด คนเกลียดคร้านก็ทำอย่างนั้นบนที่นอนของเขาฉันนั้น คนเกลียดคร้านฝังมือของตนในชาม เขาเหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตน คนเกลียดคร้านเห็นว่าตัวเองมีปัญญากว่า คน7คนที่ตอบได้อย่างหลักแหลม คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องตนเอง ก็เหมือนคนดึงหูสุนัข คนบ้าขว้างดุ้นไฟ ลูกธนู และความตายฉันใด คนที่ล่อลวงเพื่อนบ้านของตน และกล่าวว่าข้าล้อเล่นก็ฉันนั้น เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนไม่มีคนซุบซิบนินทา การทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป็นเชื้อเพลิง และฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใด คนที่ชอบทะเลาะก็เป็นเหตุให้การวิวาทลุกลามฉันนั้น ถ้อยคำของผู้ซุบซิบนินทา ก็เหมือนชิ้นอาหารอร่อย มันลงไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย ปากที่เผ็ดร้อนกับใจชั่ว ก็เหมือนขี้เงินที่เคลือบอยู่บนภาชนะดิน คนที่เกลียดผู้อื่นก็กลบเกลื่อนด้วยวาจา และเก็บการหลอกลวงไว้ภายใน เมื่อน้ำเสียงเขาเหมือนมีเมตตาจิต ก็อย่าเชื่อเขา เพราะมีสิ่งน่าเกลียดน่าชังร้อยแปดในใจเขา ถึงเขาจะปกปิดความเกลียดชังไว้ด้วยเล่ห์ แต่ความชั่วของเขาจะถูกเปิดโปงในที่ประชุม คนที่ขุดหลุมพรางจะตกลงไปเอง คนที่กลิ้งก้อนหินขึ้นไป มันจะกลิ้งกลับมาทับเขาเอง ลิ้นมุสาเกลียดพวกที่มันทำลาย และป้อยอก็ทำให้พินาศ